พระคุณพระเจ้านั้นแสนชื่นใจ อาจารย์พัชชาพรสกุลไพศาลอาจารย์คอยนะครับ สวัสดีครับพี่น้องครับนี่คือเสียงจากศิษยาภิบาลนะครับ หัวข้อในวันนี้คือ พระคุณพระเจ้านั้นแสนชื่นใจวันนี้เป็นวันที่สามสิบสามของเทศกาลรับเสด็จนะครับ พี่น้องครับพระวจนะของพระเจ้าปรากฏอยู่ในพระธรรมกาลาเทียบทที่สี่ข้อที่สี่ถึงข้อที่ห้า กาลาเทียบทที่สี่ข้อที่สี่ถึงข้อที่ห้านะครับโปรดฟังพระวจนะของพระเจ้า แต่เมื่อครบกำหนดแล้วพระเจ้าก็ทรงใช้พระบุตรของพระองค์มาประสูติจากสตรีเพศและทรงถือกำเนิดใต้ธรรมบัญญัติ เพื่อจะทรงไถ่คนเหล่านั้นที่อยู่ใต้ธรรมบัญญัติเพื่อให้เราได้รับฐานะเป็นบุตร โปรดฟังอีกครั้งครับ แต่เมื่อครบกำหนดแล้วพระเจ้าก็ทรงใช้พระบุตรของพระองค์มา ประสูติจากสตรีเพศและทรงถือกำเนิดใต้ธรรมบัญญัติเพื่อจะทรงไถ่คนเหล่านั้นที่อยู่ใต้ธรรมบัญญัติเพื่อให้เราได้รับฐานะเป็นบุตร นะครับพระคุณพระเจ้านั้นแสนชื่นใจ ถ้าเราไม่เข้าใจวัตถุประสงค์ของวันคริสต์มาสนะครับ เราก็จะรู้สึกเฉยๆกับเทศกาลนี้ และคิดว่ามันเป็นเพียงแค่เทศกาลเฉลิมฉลอง ที่มีแก่การจับฉลาก การแสดงละครดื่มกิน รอคอยเงินโบนัสจากบริษัทและวันหยุดยาวๆช่วงสิ้นปีเท่านั้น ถ้าไม่รู้ว่าทำไม ถึงเฉลิมฉลองคริสต์มาส การฉลองต่างๆก็ไม่มีความหมายใดๆทั้งสิ้น แต่ถ้าเราต้องการที่จะรู้จัก กับวัตถุประสงค์ของวันคริสต์มาส เราก็ข้าม ไปข้างหน้าครับ ข้ามไปให้ไกลจากเจ้าของโรงแรม ข้ามไปให้ไกลจากรางหญ้า ข้าม เหล่าโหราจารย์ไป ข้ามคนเลี้ยงแกะไปและพบกับพระเยซู พระเยซูบอกเราถึงเหตุผลที่ทรงเสด็จมาในโลกนี้ในวันคริสต์มาสแรก เพราะบุตรมนุษย์ได้มา เพื่อแสวงหาและช่วยคนที่หลงหายไปให้รอด เพราะบุตรมนุษย์ได้มา เพื่อช่วยเสาะหา และช่วยผู้ที่หลงหายไปให้รอด พี่น้องครับเพลงพระคุณพระเจ้านั้นแสนชื่นใจนั้นเขียนโดยจอห์นนิวตันครับจอห์นนิวตันคนนี้ ขายทาสครับ เดิมทีนั้นเขาถูกเกณฑ์ไปเป็นทหารเรือ แต่ไม่นานเขาก็ถูกไล่ออก เนื่องจากขัดคำสั่งผู้บังคับบัญชา จึงได้หันไปทำอาชีพค้าทาสนี่แหละครับ ทุกคนรู้ดีนะครับครับคนที่พูดจาหยาบคาย หมิ่นประมาทพระเจ้า จอห์นนิวตันนั้นทำงานบนเรือขนส่งทาสข้ามมหาสมุทร มหาสมุทรแอตแลนติกครับก็คือมหาสมุทรที่ นำคนผิวดำ จากทวีปแอฟริกาข้ามไปที่อเมริกา แต่พี่น้องครับในช่วงระหว่างการค้าทาสที่ทารุณโหดร้ายที่สุด เขาได้เลื่อนตำแหน่งครับ แสดงว่ามีผลงานดี เลื่อนตำแหน่งเป็นกัปตันเรือ แต่ เมื่อเขาพบกับพระเยซูเขากลับใจชนิดหน้ามือเป็นหลังมือเลยครับระหว่างอยู่กลางทะเลเลยเนี่ย ทำให้เขาได้เข้ามาสู่ดินแดนแห่งพระคุณเส้นทางแห่งพระพรของพระเจ้า เขามักจะรู้สึกอยู่เสมอว่าตัวเองไม่สมควรที่รับชีวิตใหม่ เขากลายเป็นนักเทศ ที่กระตือรือร้น เป็นผู้ประกาศข่าวประเสริฐที่ร้อนรน และในที่สุด จอห์นนิวตันได้เป็นผู้นำคนหนึ่งในกระบวนการการเลิกทาสครับ จอห์นนิวตันนั้นขึ้นเป็นพยานต่อรัฐสภาเรื่องของความโหดร้าย การไร้คุณธรรมของการค้าทาส และระบบการค้าทาส พี่น้องครับเป็นอะไรที่ ไม่ได้มองคนให้เป็นคน ไม่ได้มองมนุษย์ให้เป็นมนุษย์ เมื่อเขา พูดเมื่อเขาเป็นพยาน เมื่อเขากล่าวสุนทรพจน์ ในที่สุดทุกคนก็เข้าใจเรื่องนี้ พี่น้องครับ ทางอาทูตเปาโลใช้เรื่องทาสบรรยายในพระคัมภีร์ตอนนี้ กาลาเทียบทที่สี่ข้อหนึ่งข้อสามถ้าพี่น้องอ่าน ลองดูดีๆนะครับลองคิดดูนะครับ เราอยู่ในฐานะไหนครับก่อนรับความรอดแน่นอนครับเราเกิดมา ในธรรมชาติของความบาป ธรรมชาติของความบาปนั้นทำให้เราเป็นทาสครับ ธรรมบัญญัติสอนว่าเราเป็นคนบาปสมควรได้รับการลงโทษชั่วนิจนิรันดร์ ค่าจ้างของความบาปคือความตาย พี่น้องครับสิ่งที่พระเยซูทำก็เพื่อช่วยเรา พระเจ้าส่งพระเยซูลงมาในสภาพมนุษย์ในเวลาที่เหมาะสม พระเยซูประสูติภายใต้ธรรมบัญญัติ พระเยซูเป็นผู้เดียวเท่านั้น ที่ธรรมบัญญัติไม่ได้ประณาม เพราะพระเยซูไม่มีบาปเลยพระองค์ไม่ได้ทำบาปและพระองค์ไม่ได้เกิดในความบาป พระเยซูไม่ได้มาเพื่อทำลายธรรมบัญญัติแต่เพิ่มเติมเต็มต่อยอดพี่น้องครับโดยทางพระเยซูแล้วเราทั้งหลายได้รับการไถ่ โดยทางพระเยซูแล้วเราทั้งหลายได้รับการอภัย เราเราทั้งหลายได้รับการอภัยโดยทางพระเยซูเราออกจากการเป็นทาสแห่งความบาป เพื่อพระเจ้าจะทรงรับเราไว้ พี่น้องครับอัครทูตเปาโลท่านได้ยกตัวอย่างทาสให้เราเข้าใจ และอีกตัวอย่างหนึ่งก็คือ การ รับเป็นลูกครับ การรับเป็นบุตรบุญธรรมนี่แหละครับ แท้จริงแล้วการรับเลี้ยงบุตรบุญธรรมของชาวโรมันเนี่ย เขามีธรรมเนียมอย่างนี้ครับว่าเมื่อเด็กคนหนึ่งถูกรับเลี้ยงให้มาเป็นลูก ให้มาเป็นลูกบุญธรรมเข้ามาในครอบครัวเขาจะรับส่วนแบ่งมรดกครับ พี่น้องครับพระเจ้าก็ทำอย่างนั้นกับเรา พระเยซูเป็นผู้ที่นำทางให้เรานั้นได้กลายเป็นบุตรบุญธรรมของพระบิดา คือพูดง่ายว่าเป็นลูกของพระเจ้านี่แหละครับ มีส่วนในการรับมรดก คำว่าลูกบุญธรรมหรือบุตรบุญธรรมหรือการรับเป็นบุตรบุญธรรมนั้น ภาษาอังกฤษเรียกว่า adoption ครับ ก็คือว่าเดิมทีไม่ได้เป็นลูกจริง แต่ คุณพ่อคุณแม่รับมาเป็นลูกบุญธรรม พระบิดาของเราก็เช่นกันครับพระองค์รับเราเดิมทีเราไม่ได้ลูกจริงนะครับเราไม่ได้เป็นคนที่อยู่ในพันธสัญญาแต่ เราได้รับพระคุณของพระเจ้าความเมตตาของพระเจ้าโดยพระคุณโดยความเมตตาของพระเจ้าทำให้เราได้เป็นลูกของพระเจ้าผ่านทางความเชื่อศรัทธาในพระเยซูคริสต์ นี่คือหลักข้อเชื่อที่สำคัญที่เราต้องรับไว้ แต่การเป็นบุตรบุญธรรมนั้นมีความหมายหรือการเป็นลูกนั้นมีความหมายว่าเราจะได้รับมรดกแห่งความรอดเราจะได้รับมรดกแห่งความชอบธรรม เราจะได้สิทธิในการครอบครอง ครอบครองอะไรครับครอบครอง ทรัพย์สมบัติของพระเจ้าบนสวรรค์ครับไม่ได้อยู่ในโลกนี้ เพราะนั้นพี่น้องครับ แม้ว่าคนที่เป็นลูกแท้ๆ ก็สามารถละทิ้งมรดกได้ แต่ลูกบุญธรรมที่เชื่อฟังก็จะได้รับส่วนแบ่งมรดกนี้ พระเจ้าทำอย่างนั้นกับเราครับ แน่นอนครับเราไม่มีวันสูญเสียมรดกเพราะพระเยซูเป็นหลักประกันของเรา พระเจ้าทำอย่างนี้กับเราก็คือพระองค์เตรียมมรดกที่จะมอบกับเราแล้ว คนที่เชื่อศรัทธาในพระเยซูคริสต์เขาก็ได้รับมรดกนี้ พี่น้องครับ พระเจ้าทำอย่างนี้เพื่อเราครับ องค์พระเจ้าทรงรับเรา เข้าสู่ครอบครัวของพระองค์ในฐานะบุตรของพระองค์แล้วในฐานะลูกของพระองค์แล้ว ฮาเลลูยาขอบคุณพระเจ้านะครับ พระองค์ทรงรักเราขนาดนี้ ดังนี้เองครับ สิ่งที่เป็นอยู่ตอนนี้คือหลังจากที่เรารับความรอดแล้วเราไปบุตรของพระเจ้าแล้วพระวิญญาณบริสุทธิ์ของพระเจ้าก็จะสถิตอยู่ในใจของเรา ทำให้เราผู้ครั้งหนึ่งเคยเป็นทาสบัดนี้กลายเป็นลูกกลายเป็นบุตรกลายเป็นทายาท เป็นทายาทเป็นบุตร ที่มีความสัมพันธ์สนิทกับพระองค์ เราจึงไม่มีเหตุต้องกลัวพระเจ้าอีกแล้ว เราสามารถเข้ามาหาพระเจ้าได้ครับ เราสามารถเข้าเฝ้าพระเจ้าได้ด้วยความกล้าหาญ และรู้ว่าพระองค์ทรงต้อนรับเราในฐานะสมาชิกคนหนึ่งในครอบครัวของพระเจ้าพระบิดาแล้ว ในฐานะที่ลูกของพระเจ้าพี่น้องครับพระบิดาจึงเป็นคุณพ่อบนสวรรค์เป็นคุณพ่อ ที่เราอธิษฐานกับพระองค์ได้ขอกับพระองค์ได้เราไม่ใช่ทาสแล้วนะครับแต่เป็นทายาทครับ เพราะฉะนั้นขอให้เราได้เปิดของขวัญที่สำคัญที่สุดที่เราได้รับมาคือความสัมพันธ์ใหม่กับพระเจ้าผ่านทางพระเยซูครับพี่น้องครับ ความสัมพันธ์ใหม่กับพระเจ้าผ่านทางพระเยซูทุกทุกวันและนี่คือของขวัญที่พิเศษสุดสำคัญที่สุดที่เรารับจากพระเจ้าทุกวัน ในฐานะบุตรของพระเจ้าในฐานะลูกของพระองค์นี่คือพระคุณครับ พระคุณคืออะไรพระคุณคือสิ่งที่เราได้อย่างไม่สมควรได้ ผ่านทางใครผ่านทางพระเยซูครับพระคุณแบบเดียวกันนี่ครับมีให้ทุกคนที่ร้องหาพระเจ้า ขอร่วมใจกันอธิษฐาน ข้าแต่พระเจ้าขอบคุณพระองค์สำหรับพระคุณ ของพระองค์ที่แสนชื่นใจนี้ และด้วย พระคุณนี้ทำให้ข้าพหลายได้รับการช่วยเหลือช่วยได้คนชั่วอย่างฉัน ครั้งนั้นในอดีตชีวิตของข้าพระองค์ทั้งหลาย พระองค์ตามหา เมื่อข้าพหลายหลงทาง ข้าพหลายออกจากทางของพระเจ้า ข้าพหลายไม่รู้จักกับพระองค์ไม่ได้เชื่อฟังพระองค์แต่บัดนี้พระองค์ตามหาข้าพหลายเหมือน ตามหาลูกแกะที่หลงหายไป แต่เมื่อข้าพหลายได้พบกับทางสว่างทางแห่งพระเยซูแล้ว ความมืดบอดในชีวิต ความตาบอดที่ข้าพหลายมองไม่เห็นเดิมนั้นความสว่างได้เปิดตาใจของข้าพหลายออกได้เห็นทางสว่างบัดนี้ข้าพระองค์เห็นชัดเจน ขอบคุณพระเจ้าสำหรับความรักความรอดของพระองค์ ขอบคุณพระองค์ที่ข้าพหลายยังมีชีวิตอยู่ยังมีลมหายใจที่จะตอบสนองต่อพระคุณ ของพระเจ้าที่แสนชื่นใจนี้ อธิษฐานในพระนามพระเยซูเจ้าอาเมน พบกันใหม่ในวันพรุ่งนี้ขอพระเจ้าอำนวยพระพรพี่น้องที่รักทุกท่านนะครับสวัสดีครับ